ยังยืนยันว่าเราจะเปิด ระยะเวลาเพื่อให้มีการลงทะเบียนในกลุ่มที่เป็น non smartphone ต่อไป
ถ้าดูแล้วจะใช้ระยะเวลานานไหมคะกับกลุ่มนี้เขาอาจจะรอว่า
ไม่นานครับเพราะว่าระบบในการลงทะเบียนอะไรพร้อมหมดทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนที่จะต้องมีการนำเข้าสู่ คณะกรรมการเพื่อให้มีการสั่งการลงมาอย่างเป็นทางการและเปิดลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับการดำเนินการในกลุ่มนี้น่าจะความซับซ้อนจะน้อยกว่ากลุ่มที่ต้อง ทำในเรื่องของ การลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเรื่องของ Digital Wallet ด้วยซ้ำ นะครับ อ๋อเราที่คุยไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยเราใช้กลไกของธนาคาร รัฐ นะครับเป็นผู้ดำเนินการซึ่งเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วครับ ไม่แน่ครับอันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถดำเนินการคู่ขนานกันได้ในบางจุดนะครับเราก็พยายามที่จะดำเนินการให้มันเร็วที่สุดแล้วก็มี ช่องโหว่น้อยที่สุดนะครับก็ต้องไปดูในเรื่องของรายละเอียดให้ครบถ้วน ยังไม่เห็นตัวเลขแต่คาดว่าเหลืออยู่น้อยมาก ไม่น่าจะถึงล้านรายนะครับโดยการประมาณการนะครับอันนี้ประมาณการสาเหตุอย่างนั้นก็เพราะว่ากลุ่มแรกที่เราดำเนินการเนี่ยคือกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านรายเนี่ย โดยมากคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ตกอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้ว โดยธรรมชาตินะครับแต่ว่าเราก็ยังกะประมาณตัวเลขชัดๆไม่ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้มีการลงทะเบียนก็จะเห็นรายละเอียดครับ ก็ยังยืนยันที่เดิมนะครับกรอบเนี่ยเรากะว่าจะเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาส 2นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับวงเงินก็มีเตรียมรอไว้ไม่ต่ำกว่า 160,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการระบบเดินหน้าได้อย่างเป็นไปตาม ที่ได้มีการแจ้งไว้นะครับยังไม่ได้รับทราบว่ามีการ หลุดกรอบหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับมีการประชุมร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆในเรื่องของการเชื่อมต่อกับระบบ Open Loop ก็ทุกคนก็รับทราบพร้อมที่จะเข้าแสดงเจตจำนงกันอย่างชัดเจนครับพร้อมที่จะเข้าร่วมกับโครงการนี้ซึ่งกระบวนการก็ต้องไปดำเนินการในเรื่องของ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ coding ในเรื่องของการทำระบบอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยมีระยะเวลามีกลไกในการตรวจสอบ ไอ้ที่เขาต้องทำการทดสอบเรื่องของไอ้ตัว payment system เนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับเราก็เห็นอยู่ในช่วงกรอบเวลาที่รายงานมาทั้งหมดอยู่ในกรอบเวลาที่เรายืนยันเพราะฉะนั้นยังคงมีความมั่นใจว่าจะสามารถเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้ก็คือเดือนเมษายนพฤษภามิถุนายนนะครับไม่ไงก็อยู่ในช่วงนี้